สวัสดีครับ B&B Accessories Xenon คลองถมเซ็นเตอร์ครับคลิปรีวิวส่งงานนะครับอยู่กับ Honda Jazz นะครับ จี ดี รุ่นนี้ลูกค้านำรถเข้ามาเปลี่ยนชุดกรอบไฟหน้านะครับ อันนี้เป็นอาการเดิมก่อนการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็อัปเกรดในส่วนของตัวชุดหลอดไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จจะมารีวิวให้ชมกันครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Honda Jazz GE คันนี้นะครับ Honda Jazz GE นะครับ จะมีอยู่ สอง รุ่นนะครับ จะเป็นรุ่นปี ศูนย์แปด นะครับ จนถึงปี สองพันสิบสี่ นะครับ จะมีรุ่นที่ Minor Change ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ Minor Change ตรงสังเกตง่ายๆนะครับ ตรงบริเวณแถวนี้นะครับ จะไม่มีโหนกปูดออกมานะครับ ถ้าเป็น G รุ่นแรกนะครับ ก็ตรงนี้จะมีโหนกโหนกนะครับ ปูดออกมาจะเป็นไฟไฟหรี่กับไฟเลี้ยวสองตำแหน่ง แต่ถ้าเป็นตัว MC รุ่นนี้เล่นตัวเรียกว่าตัว MC นะครับ ก็จะมีแค่ตัวตำแหน่งไฟหรี่อย่างเดียวนะครับ ก็กรอบไฟหน้านะครับ เราเปลี่ยนเป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่คือสภาพก่อนการเปลี่ยนที่เอาออกไปนะครับ ของทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกข้างนะครับ แบบนี้นะครับ ลูกค้าอัปเกรดในส่วนของชุดหลอด แอล อี ดี ไฟหน้าไปด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความสว่างแล้วก็ไม่ร้อน เปลี่ยนไฟหรี่ไปด้วยครับ อันนี้ของเดิมนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ก็ติดต่อเราได้นะครับ B&B Accessories Xenon คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ แอล อี ดี ที่อัปเกรดไปนะครับ จะเป็นค่าอุณหภูมิที่ หกพัน เค นะครับ ไฟหรี่สีขาวแบบนี้นะครับ สนใจรายละเอียดนะครับ B&B นะครับ อยู่แถวถนนวรจักรนะครับ หรือลูกค้า search ที่ Google ก็ได้นะครับคำว่า B&B Accessories Xenon นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ